สัปดาห์หน้าเตรียมพบกับศึกชิงแชมป์ of the Champ ประจำปีที่ 9 ระหว่างแชมป์ฤดูร้อนโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมจังหวัดอ่างทอง
ไม่เติมไม่โตเห็นมีเพียงตัด สร้างความร่ำรวยทางลัด จงนัดพวกผลัดกันพลานท่านรวยพร้อมสับจากทรัพย์คนโง่โบราณดอกไม้ซื้อใส่ในพานบูชาวิญญาณท่านไม่สักช่อ
รองแชมป์ฤดูร้อนโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพมหานคร
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจเจ้าพี่ตรมพี่เหงาเพราะคิดถึงเจ้าเชื่อไหม ฝากใจ
และแชมป์ฤดูฝนโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์จังหวัดลพบุรี
ฟ้าลุ่มอิราวดี คืนนี้มีแต่ดาว
โรงเรียนใดจะคว้าถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพและเงินรางวัล1 ล้านบาทไปครองได้สำเร็จห้ามพลาด และพิเศษสุดๆเตรียมพบกับชิงช้าสวรรค์โอท็อปย้ายเวลาออกอากาศใหม่เรียกว่าเอาใจแฟนคลับแบบเต็มอิ่มทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี 6:30 นถึง 1 ทุ่มครึ่งส่วนแฟนๆชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์พบกันทุกวันศุกร์ 6 โมงเย็นรับรองว่าเต็มอิ่มไปกับวงดนตรีมัธยมสุดอลังการจากทั่วประเทศแน่นอน